ก่อนจะได้สาธยายเรื่องที่ลึกซึ้ง นะ เรื่องที่อาตมานำมากล่าวมาอธิบายเนี่ย เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องที่ไม่สาธารณะกับปุถุชนทั่วไป คนสามัญปุถุชนที่ทั้งหลายไม่บังอาจรู้ได้เอง จะต้องได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือจากสัตบุรุษ จากผู้ที่ อยู่ในฐานะครูที่มีสมาธิมาก่อน นะ จึงจะพอเข้าใจถึงแม้ได้ฟังแล้วก็จะต้องเข้าไปถามไถ่ซักไซ้ไล่เรียงอีกดังที่สุแดนธรรมพูดไปแล้วเมื่อกี้ในปัญญาข้อที่สอง ได้ฟังแล้วก็จะต้องเข้าไปซักไซ้ไล่เรียงไถ่ถาม ทั้งอรรถทั้งธรรมทั้งพยัญชนะทั้งสภาวะอะไรต่างๆนานาเข้าไปอีกเยอะ นะจนกว่าจะได้มีปัญญารู้โลกุตรธรรม ขึ้นมาได้ เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงมาเปิดเผยในโลกนั้น มันคือโลกุตรธรรมมันไม่ใช่ธรรมะสามัญที่ คนทั่วโลกทั้งโลกศาสดาทุกศาสดา อื่นๆที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ยังไม่สามารถรู้ มีพระพุทธเจ้า นะชื่อว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จึงจะมีโลกุตรธรรมนี้มา พูดแล้วเขาก็ยังฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกคนทั่วไป เขาก็คงฟังได้ว่า ความรู้ความรู้สิความฉลาดความฉลาดสิ มันก็เหมือนกันเนี่ยใครจะฉลาดมากฉลาดน้อย ฉลาดสูงฉลาดต่ำอะไรเท่านั้นเอง เขาก็เข้าใจแค่นั้น แต่นี่มันไม่ใช่ฉลาดรู้ ฉลาด มากฉลาดน้อยไม่ใช่ มันเป็นฉลาด มันเป็นความรู้ความฉลาดที่ ลึกเข้าไปถึงอาการลิงคนิมิต ของ จิตเจตสิก รูป นิพพาน พูดโดยอาศัยพยัญชนะแค่นี้ก็คนสามัญฟังแล้วก็บอก เขาที่พูดที่เรียนมาเรียนพยัญชนะพวกนี้มาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาทั้งนั้นนะพยัญชนะไม่ได้ เป็นเรื่องลึกลับอะไรเป็นเรื่อง เรียนมาใครก็ได้ฟัง นะ เรื่องของจิตเจตสิกคำว่าจิตเจตสิกรูปนิพพาน คำว่าอะไรที่มัน สื่อสภาวะธรรมที่เป็นของพระพุทธเจ้า เป็นพยัญชนะ ก็ได้ยินได้ฟังทั้งนั้น แต่ คนที่จะสามารถเข้าไปถึงเนื้อหาสาระของ สภาวะแท้ของอาการลิงคนิมิต อาการของจิต มีอาการแตกต่างกันเรียกว่านิมิต แล้วยังสามารถที่จะ อ่านอาการนั้นเข้าไปจับเครื่องหมายของอาการนั้น ภาษานะพยายามใช้คำว่านิมิตเป็นภาษาบาลี มาแปลเป็นไทยก็คือพยายาม จับกำหนดหมายเครื่องหมาย จุดสำคัญอาการสำคัญ สภาวะที่เราจะเข้าใจเอาเองเข้าใจให้ได้ว่า อย่างนี้นะ คุณหมาย หมาย เป็นที่เข้าใจของคุณเองอ่ะ คุณต้องเข้าใจให้ได้เลย และอย่าผิดเพี้ยน เข้าใจแล้วก็จะต้อง แม่นอย่างเดิมอย่างเดิมอ๋ออย่างนี้เราเป็นอย่างนี้กำหนดหมายอย่างนี้ นะ ทีนี้ไอ้กำหนดหมายอย่างนี้อย่างนี้มันก็จะต้องตรงกับสภาวะของ ผู้ที่เป็นสัตบุรุษหรือผู้เป็นพระพุทธเจ้าหมายไว้ตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันมันก็ ต่างกัน กายต่างกันสัญญาต่างกัน ก็ พูดกันไปโมเม โมเมไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้หรอกก็โมเมกันไป แต่ถ้า มันเข้าใจกันแล้ว สัญญาตรงกันกายตรงกัน มันก็รู้เรื่องกันได้ มีนิพพาน สื่อไปถึงสภาวะที่ละเอียดละออจนกระทั่งที่สุดก็ถึงขั้น กิเลสหยาบกลางละเอียดรู้หมด มันไม่มีแล้วกิเลสก็ไม่ หยาบก็ไม่มีกลางก็ไม่มี ละเอียดก็ไม่มีก็รู้ชัดเจนว่ามันไม่มีทำอย่างไรถึงไม่มี ไม่มีอย่างถาวรแล้วจิตที่ไม่มีกิเลสต่างๆเป็นอย่างไร ที่อาตมาตอบคำถามคน ว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นอรหันต์เอาแล้วกัน มันก็ต้องรู้สิว่าเราเป็นอรหันต์เพราะว่าเราเองมีสภาวะอรหันต์ และสภาวะอรหันต์เป็นยังไงก็สภาวะอรหันต์ก็ว่างจากกิเลส เอาว่างยังไงมันก็ต้องรู้สิว่ากิเลสเป็นยังไง กิเลสเป็นยังไงหยาบกลางละเอียดเป็นยังไง กิเลสเกิดทางตา กระทบรูป เกิดทางหูกระทบเสียงเกิดทางจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส สัมผัสทั่วโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะ สัมผัส ทั้งหมด แล้วเกิดกิเลส เกิดอาการที่จิตสัมผัสแล้วเกิดอาการ ต้องเรียนรู้จริงๆว่ามันเกิด เพราะงั้นผู้ที่เป็นนั่งหลับตาลัทธิหลับตา ไม่เปิดตาไม่ปิดไม่เปิดหูจมูกลิ้นกายหลับตา จึงเป็นโจร ทำลายศาสนาพุทธ นะ เพราะว่าขบฏต่อคำสอนของพระเจ้าไปอย่าง สิ้นเชิงเลย ขบฏเรียบร้อย ตีทิ้งหมด ไปเอาของเดรัจฉีซะอย่างเดียว ไม่ได้ใส่ความนะอาตมาก็ได้แต่สงสารเขา ไม่ได้ใส่ความไม่ได้ไปว่าไปหาเรื่องอะไรเลย มันเสื่อมละศาสนาพุทธคนเสื่อมจากศาสนาพุทธไปจน มันกลายไปเป็นหลงผิดกันอย่างนั้น พระอันนี้ที่หลงถนัดก็เข้าป่าหลับตาไปเลย พวกที่ไม่หลงถนัดทีเดียว เรียนพยัญชนะเรียนเอาลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอยู่กับโลกเขา แต่ก็ยังเชื่อว่าต้องหลับตาปฏิบัตินั่นเองจึงจะบรรลุนิพพานเหมือนกันนั่นแหละ น้อยกว่าน้อยนัก ที่จะพอเข้าใจว่า ไม่ได้ไปหลับตาศาสนาพระพุทธเจ้ามีจรณะ15วิชา8ไม่ได้หลับตาเลยอปนกปฏิปทา3ก็ระบุชี้ชัดชี้บ่งไว้เลยว่า ต้องมี3อย่างนี้ถึงจะเป็นพุทธถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่พุทธ หลักฐานก็มีอยู่ทนโทษชัดๆ เอามาเปิดเผยขนาดไหน หูทวนลมไม่ฟัง เอ็งเป็นใคร เถรสมาคมเขาจะเอาตายอยู่ยังไม่รู้ตัว เขานี่เป็น มีครูบาอาจารย์ นี่ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีอีก มาจากสำนักไหนไม่มีสำนัก ศิษย์พี่ศิษย์น้องไม่มีอาจารย์ไม่มี มายังไง มันมาคนเดียว มาคนเดียวปางนี้ชาตินี้มาคนเดียว
เอกบุรุษครับ
แล้วบอกว่าไอ้ออกมาเนี่ยคืออะไรก็คือไอ้ที่รู้ของตนเองเนี่ยเอามา อ๋อรู้เองเหรอใช่ ก็ของตนเองมันไม่เหมือนใครก็ตนเองดิ เป็นพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่เป็นโพธิสัตว์ ไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าสักทีไม่เคยบังอาจเพราะไม่ได้เคยวิปลาสที่จะไป หลงผิดถึงขนาดอย่างนั้น ไม่เคยเลย แต่คนก็มายัดเยียด ขีดตูเข้าไปอะไรอะไรไป มันบังคับกันไม่ได้สำหรับคนที่ไม่มีภูมิปัญญาที่จะ มารับรู้ ฟังเท่าไหร่ยังไงก็ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องแล้วก็จนกระทั่งเลิกฟัง ก็อ่ะ บารมีต่อกันมันมีต่อกันมีแค่นั้นก็แค่นั้นสำหรับผู้ที่มีบารมีต่อกัน ฟังรู้เรื่องได้ก็ดีนะเอา